สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาถอนเงินจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Lucky Sudoku นะครับผมนั้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมได้แจ้งเอาไว้ว่า เมนูการถอนเงินนั้นนะครับมันไม่โผล่เข้ามาเนาะตอนนี้ทางแอดมินนะของระบบเกม Lucky Sudoku ตอนนี้เขาอัปเดตแล้วนะครับมีเมนูการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะทำการถอนเงินกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการถอนเงินนั้นมีวิธีการอย่างไรแล้วก็มาอัปเดตวิธีการสร้างรายได้สำหรับคนที่เป็นคนใหม่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแล้วก็สนใจอยากเล่นแอปพลิเคชัน Lucky Sudoku กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับผมนะวิดีโอนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Lucky Sudoku นะครับจะมาถอนเงินนะมาถอนเงินครั้งแรกนะมาดูกันว่าวิธีการถอนเงินนั้น มีวิธีการอย่างไรแล้วก็ มาสอนวิธีการหาเงินนะสำหรับคนที่สนใจในส่วนการหาเงินผ่านแอปพลิเคชัน Lucky Sudoku นะก่อนหน้านี้ผมประกาศไว้นะว่าแอปนี้นะเมนูการถอนเงินมันมันไม่มีนะแล้วก็ผมก็บอกเลยว่าให้เรานั้นใช้ไว้ก่อนนะคืออย่าเพิ่งลบนะเพราะว่าอาจจะมีนะในส่วนของวันหน้าวันข้างหน้านั่นเองนะก็ปรากฏว่าตอนนี้ทางแอดมินนะเขาก็เลยนะทำการอัปเดตนะแล้วก็ตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูการถอนเงินนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมต่อในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมีแอปพลิเคชัน Lucky Sudoku ก่อนก่อนที่เราจะถอนเงินใช่ไหมอ่าให้เรามาดาวน์โหลดแอปนี้ ตอนนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นนะมียอดดาวน์โหลดสูงนะห้าแสนดาวน์โหลดนะครับอายุสามปีขึ้นไปมีรีวิวอยู่ที่ ห้าพัน รีวิวด้วยกันตรงนี้นะครับก็กดเล่นเลยนะครับตรงนี้เนาะอ่ะแล้วก็อันนี้คือการรหัสเชิญเพื่อนนะของผมนะตรงนี้นะครับก็มันจะมีเมนูการใส่รหัสเชิญนะครับตรงที่เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะวิธีการที่เราจะใส่รหัสเชิญก็มาที่เมนูนี้นะครับแล้วก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้ตอนแรกนะผมคิดว่าเป็นการหาเงินจากเงินสีเขียวตรงนี้ทุกคนนะแต่ที่จริงก็คือว่าเงินสีเขียวมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มันต้องสะสมเงินสีเขียวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราถึงจะถอนได้นะแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตรงเมนูนี้มันสามารถถอนได้จริงหรือเปล่าแล้วก็มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมบ้างเนาะส่วนเมนูอันนี้นะครับที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเมนูที่เอาไว้ในการเล่นเกมนะแต่ที่จริงคือคะแนนตรงนี้เอาไว้ถอนเงิน เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้คือเราไม่ต้องสะสมเยอะนะเราสะสมแค่ขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทก็สามารถถอนได้แล้วนั่นเองนะมันจะอยู่ที่เลเวลต่างๆของเรานะครับตรงนี้ทุกคนเห็นไหมตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสิบห้านะครับก็สามารถถอนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เลเวลสิบหกจนถึงเลเวลสามสิบสามารถถอนได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่เลเวลสามสิบเอ็ดจนถึงเลเวลสี่สิบห้าสามารถถอนได้ หนึ่งจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เลเวล สี่สิบหก จนถึงเลเวล หกสิบห้า สามารถถอนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สำหรับเลเวล หกสิบหก ถึงเลเวล แปดสิบห้า สามารถถอนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวล แปดสิบหก จนถึงเลเวล หนึ่งร้อย สามารถถอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินในบัญชีอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาทเนาะ แต่ว่าเป็นเงินที่เรานั้นไม่สามารถถอนได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมนั้นสามารถถอนได้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ หรือเท่ากับอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับ จุดเก้าสิบสาม สตางค์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็วิธีการถอนเงินนะครับ เราก็มาดูเงื่อนไขกันก่อนนะ การถอนเงินนั้นนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันด้วยกันนั่น หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับ แล้วก็เงินจะถูกโอนไปยังบัญชีที่เรากรอกไว้เป็นเบอร์ True Money Wallet ที่เรากรอกไว้ แล้วก็อันนี้คือหลังจากที่แพลตฟอร์มประมวลผลแล้วการชำระเงินแล้วเวลาที่เงินเข้าและค่าธรรมเนียมนั้นจะขึ้นอยู่ที่แพลตฟอร์มบุคคลที่สามเนาะ สามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะ โอเค มากดที่คำว่าวิธีการถอนเงินนะครับ กดโอเคไปนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ อ๋อ เราไม่ต้องกรอกอีกนะ เรากดที่ว่าถอนทั้งหมดก่อนนะ แล้วก็เราเพิ่งต้องกรอกตรงนี้ทุกคนนะ ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราได้เลยตรงนี้นะครับ โอเค ทุกคนนะ กดคำว่าส่งไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็เขาบอกว่าหลังคำแนะนำหลังจากที่ยืนยันแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนบัญชีได้ ฉะนั้นก็เราต้องตรวจสอบให้ดีนะ ตอนที่เราหลายคนมากเนาะที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการเปลี่ยนเบอร์ถอน แล้วก็อ่าถอนแล้วก็เงินมันเข้าว่าเขากรอกเบอร์ผิดนะครับ แล้วก็เขาจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่นั่นก็เปลี่ยนไม่ได้ทุกคนนะ กดคำว่ายืนยันเลยนะครับตรงนี้เนาะ เราจะตรวจสอบนะโดยเร็วที่สุดเวลาทำการโดยประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับ ตรงนี้อ่ะตอนนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็มีคะแนนศูนย์เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปหาคะแนนกันนะครับผมนะ ก็นะครับอ่าให้เราออกก่อนแล้วก็มาการเล่นเกมเลยดีกว่าเนาะเป็นเป็นความท้าทายที่มันคิดว่าโอเคที่สุดแล้วนะมันเป็นเกมที่ง่ายนะสำหรับผมนะ เพราะว่าผมคิดว่านะเกมเหล่านี้นะครับ ทุกคนน่าจะเล่นกันได้หมดทุกคนนะแค่นี้เองทุกคนนะก็พอเราทำสำเร็จนะเราก็จะได้รับอยู่ที่ แปดสิบ เหรียญแล้วก็ผมแนะนำให้เรากดเหรียญคูณสองนะ เราจะได้ สอง เท่านะ ถ้าเราไม่กดเราก็จะได้เพียงแค่อันเดียวนั่นเองหรือ แปดสิบ คะแนนนะ เดี๋ยวเราจะออกจากเกมแล้วก็ให้ทุกคนดูว่าเรานั้นไม่ได้กดนะครับ ไม่ได้กดเมื่อกี้นะมันจะได้คะแนนหรือเปล่านะนี่ทุกคนนะ ได้เพียงแค่ แปดสิบ คะแนนเองนะ ฉะนั้นก็แนะนำให้เราทำการนะครับดูวิดีโอน่าจะได้มากกว่านั้นนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมแก้แล้วก็ผมจะดูวิดีโอให้ดูนะ อันนี้ถ้าดูวิดีโอจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ก็เมื่อกี้มี แปดสิบ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนด้วยกันนะ กดคำว่าเหรียญสองเท่านะครับ โอเค ทุกคนนั่นเดี๋ยวเราลองออกไปนะครับ อ่า อ่า ทุกคนเดี๋ยวเราลองออกไปนะครับ อ่า กดตรงนี้ไปนะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเปล่านี่ทุกคนนะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เพราะว่าเราไปดูวิดีโอด้วยเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมนะ ฉะนั้นก็อย่างที่ผมบอกนะ เราก็เล่นเกมไปแล้วก็ทำการ ดูวิดีโอไปด้วยนะครับ เราถึงจะได้รับเยอะกว่านะครับอ่าแค่นี้เองเนาะ แต่ว่าในวิดีโอเหล่านี้นะผมจะไม่กดแล้วกันนะผมจะเล่นแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังเพิ่มเลเวลนอกจากขึ้นเลเวลที่ห้าต่อนะครับอ่าก็ เดี๋ยวผมเล่นแบบนี้ก่อนนะ มันง่ายเองทุกคนนะอันนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่มันง่ายง่ายมากๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็กดตรงนี้ต่อนะคะ นะครับ โอเคนะ โอเคทุกคนนะครับวันนั้นก็ตามนี้เลยทุกคนก็คือเราต้องเล่นจนครบ สามสิบสาม ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็นี่คือเป็นวิธีการหนึ่งที่เราจะหาเหรียญก็คือจากการเล่นเกม วิธีการต่อไปก็คือนะเป็นการเช็คอินตรงนี้ทุกคนนะ เรากดว่าเช็คอินตรงนี้ไปเลย แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเราจะได้อยู่ที่ เก้าสิบแปด เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือนะเป็นในส่วนของการหมุน spin นะครับตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้คือการหมุน spin นะกดรางวัลไปเลยนะครับ ก็มีโอกาสรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้รับไปเลยอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็หมุนได้ต่อไปเลยตรงนี้นะครับนะจนกว่าเราจะพอใจนะครับ อ่านี่ทุกคนนะ ได้อีก ห้าสิบ เหรียญด้วยกันนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาก็คือนะเป็นในส่วนของอันนี้นับ สี่หมื่น ก็คือเป็นกล่อง อันนี้คือเป็นการที่เราเล่นไปนะครับ แล้วก็เรามีตัวจับเวลาทุกคนเห็นไหมสามสิบห้า วินาทีนะ ให้มันจับเวลาจนจบนะครับ เราถึงจะได้รับในส่วนของรางวัลนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของวิธีการอื่นต่อนะครับ วิธีการอื่นก็คือเป็นในส่วนของรางวัลนะหรือหน้าภารกิจนะครับ เป็นภารกิจของการเช็คอินนะภารกิจของการเปิดการแจ้งเตือนนะภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้คือคะแนนที่เราจะได้รับนะครับ ก็คือที่อยู่ข้างล่างนี้ทุกคนนะสองร้อยคะแนนหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือการดูวิดีโอสามวิดีโอจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ แล้วก็อันนี้คือดูวิดีโอเช่นเดียวกันสามวิดีโอจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนน อันนี้ใช้อุปกรณ์เพิ่มเวลาในเกมนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ประกอบคำใบ้ในเกมนะห้าครั้งด้วยกัน อันนี้ก็ห้าครั้งจะได้อยู่ที่สองร้อยคะแนน อันนี้ก็สองร้อยคะแนนเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายก็คือเป็นการเชิญเพื่อนหรือการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะ กดคำว่าเชิญทันที แล้วก็คัดลอกเนื้อหาไปโพสต์ในกลุ่มหาเงินฟรีได้เลยนะครับ หรือจะเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือจะเอาลิงก์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ อย่าลืมนะคัดลอกรหัสเชิญแล้วก็ส่งรหัสแนะนำของเราให้กับเพื่อนของเราด้วยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะและนี่คือเป็นวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Lucky Sudoku นะ แล้วก็การถอนเงินนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ อันนี้คือการถอนเงินที่ผมถอนเมื่อกี้มันก็จะขึ้นตรงนี้นะว่าเราถอนไปนะครับผมนะ โอเคนะวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ